ดื่มน้ำหน่อยนะครับนะคอแห้งเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าเปิดมาเจอช่อง Krunan Channel นะครับ ฟังดูแล้วเห็นว่าเป็นการสอนที่น่าสนใจนะครับ ก็ขอฝากรบกวนด้วยนะครับ ช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคุณครูก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลย นั่นก็คือโน้ตนะครับ โน้ตก็คือบันทึกนั่นเองนะครับ จดบันทึก In the workplace นะครับ ในสถานที่ทำงาน เขียนโน้ตอะไรไว้บ้างในสถานที่ทำงานมาเรียนรู้กันเลยนะครับผม ตามภาพนะครับคำสั่งก็บอกว่าให้นำคำศัพท์เหล่านี้นะครับ ไปจับคู่กับ A B C D E F นะครับ ดังนั้นข้อหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนนำอักษร อ่า workstation นะครับ workstation อยู่ไหนเอ่ย workstation อยู่ในข้อ A นี้นะครับ อ่า ไม่ใช่นะครับนะ workstation นี่ workstation อยู่นี่ โทษทีนะครับ ตรงนี้คุณครูนะครับ นี่ workstation นะครับ เดี๋ยวลบลบตัวนี้นะครับ โทษทีนะครับ เดี๋ยวลบเขียนซ้ำนะครับนะ เขียนซ้ำเขียนซ้ำเดี๋ยวลบ workstation นี้ออกปุ๊บนะครับ นี่นะครับนะ workstation นะครับ ภาพ C นะครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ หลังเลขหนึ่งให้นักเรียนเขียนพยัญชนะ C ลงไป แต่คุณครูไม่เขียนให้ เพราะว่าต้องการที่ให้นักเรียนเข้ามาฟังสดๆนะครับ ตรงนี้เขียนพยัญชนะ C ลงไปนี่นะครับนะ C ตรงนี้เขียนว่าหมายถึง workstation นะครับ เป็นสถานที่ทำงานโต๊ะทำงานของอพนักงานนะครับส่วน A นะครับผมก็คือ copy room นะครับ copy room นี่นะครับ หลังเลขสามนักเรียนใส่พยัญชนะ A เข้าไป ส่วนอันนี้นะครับ reception reception desk นะครับ เป็นโต๊ะประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ B ก็ B ก็ให้เขียนลงไปในหลังเลขห้านะครับ B reception desk ส่วน canteen นะครับ เป็นห้องอาหารนะครับ ก็ให้ใส่ลงไปหลังเลขสี่นะครับ ตัว E canteen ส่วนตรงนี้นะครับเป็นออฟฟิศนะครับนะก็ให้ใส่พยัญชนะ D ลงไปในหลังเลขแปดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็น staff room นะครับนะเป็นห้องสำหรับพนักงานที่ใช้พักผ่อนนะครับนะเนี่ยยืนคุยสนทนากันรับประทานดื่มกาแฟกันนะครับ ก็เอาพยัญชนะ F นะครับมาใส่หลังเลขหกแล้วก็ toilet นะครับนะนำพยัญชนะ G มาใส่หลังเลขสองครับ จบนะครับนะอ๋อแล้วก็ conference hall นะครับ conference hall ก็คือห้องประชุมนะครับ เอาพยัญชนะ H มาใส่หลังเลขเจ็ดโอเคครับ ไปต่อเลยนะครับ มาดูคำศัพท์กัน คำศัพท์นะครับคำว่า staff meeting นะครับก็คือประชุมพนักงานนะครับ คำว่า inform นะครับแปลว่าแจ้งนะครับ แจ้งในที่นี้คือแจ้งให้ทราบนะครับนะไม่ใช่ว่าอากาศแจ่มแจ้ง attend นะครับแปลว่าเข้าร่วมนะครับ spread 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 นะครับ spread แหมคุณครูอ่านเป็น spread เลยนะครับ spread แปลว่าแผ่แปลว่าขยายนะครับนะเผยแพร่ออกไป germ นะครับนะแปลว่าเชื้อโรคนะครับ germs นะครับแปลว่าเชื้อโรค waste นะครับแปลว่าสูญเสียนะครับ W A S T E waste สูญเสีย print นะครับแปลว่าพิมพ์นะครับ print switch off นะครับนะแปลว่าปิดกระแสไฟฟ้านะครับนะปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ use carriage นะครับก็คือตลับหมึกที่ใช้แล้วนะครับนะ supply room นะครับแปลว่าห้องพัสดุนะครับ refill นะครับแปลว่าเติมครับ recycle แปลว่านำกลับมาใช้ซ้ำครับ illness แปลว่าความเจ็บป่วยนะครับ holiday leave แปลว่าออกไปเที่ยวในวันหยุดนะครับ แล้วก็ approve นะครับแปลว่าอนุมัติ ดังนั้นนะครับมันจะมีคำสั่งอยู่ว่านะครับป้ายเหล่านี้มาเปรียบเทียบกับ ข้อความนะครับนี่นะครับนะ อ้าวไหนคุณครู คุณครูไม่ได้ ไม่ได้แนบมาให้เอาเป็นว่านักเรียนที่มีหนังสืออยู่นะครับคือข้อความ A นะครับนะจะแมท message A นี้นะครับ อ๋อไม่ใช่ไม่มีข้อความครับ เป็นคำถามนะครับเขาถามว่า ข้อความที่เขียนเนี่ยนะครับเป็นโน้ตนะครับเป็น notice หรือเป็นโน้ตหรือเป็น memo นะครับนะมีสามอย่างนะครับในหนังสือนี้ นะครับก่อนอื่นนั้นต้องอธิบายคำว่า notice ก่อนนะครับ notice แปลว่า ข้อความนะครับที่โน้ตเอาไว้นะครับเพื่อที่จะประกาศให้คนส่วนรวมได้ทราบนะครับ ส่วนโน้ตนะครับนะ อ่าลองดูโน้ตนี่นะครับโน้ต เป็นข้อความที่ส่งหาส่วนตัวนะครับนะเพื่อบอกแก่คนใดคนหนึ่งส่วนตัวเช่นบอกปีเตอร์จากเจนนี่นะครับ ส่วน memo นะครับนะเป็นข้อความกึ่งทางการนะครับนะที่ จะมีการเขียนว่าถึงใครนะครับ จากใครนะครับลงวันที่เท่าไหร่และเรื่องอะไรและใจความสั้นๆนะครับอันนี้เรียกว่า memo นะครับ ดังนั้นจึงเป็นเอกสารสามชิ้นงานนะครับนะ ตรงนี้คือคำตอบนะครับนะเพราะว่าในหนังสือเขาถามว่า แต่ละกระดาษแต่ละชิ้นที่เขียนแปะไปนี่ชิ้นไหนเป็นโน้ตชิ้นไหนเป็น notice ชิ้นไหนเป็น memo นะครับ มาดูคำแปลกันนะครับว่าทำไมเป็น notice นะครับแล้วก็ใช้ที่ไหนนะครับข้างหลังก็เคยใช้ในออฟฟิศนั่นเอง เขาเขียนว่า staff meeting at eleven a m tomorrow inform reception desk if you cannot attend แปลว่านะครับพรุ่งนี้จะมีการประชุมพนักงานนะครับ เวลา สิบเอ็ด โมงเช้า ดังนั้นถ้าเกิดใครไม่สามารถเข้าร่วมประชุมได้ให้แจ้งที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ นะครับ แปลว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้น notice ตัวนี้นะครับ ก็ไปแปะไว้ในออฟฟิศ พอมาตัวที่สองก็เป็น notice เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ wash your hand hand washing stop the spread spread ออกเป็น spread ทุกทีเลยนะคุณครูนะ spread of germs ให้ล้างมือของคุณนะครับ เพราะการล้างมือนั้นจะช่วยนะครับหยุดการแพร่เชื้อนะครับนะหยุดการแพร่ของเชื้อโรคนะครับ ก็นำไปแปะไว้ในออฟฟิศหรือว่าไม่ใช่แปะไว้ในออฟฟิศโทษทีครับ ไปแปะไว้ใน toilet นะครับในห้องน้ำ ถือว่าเป็น notice นะครับ นะ notice กับ note ต่างกันเมื่อกี้คุณครูบอกแล้วนะครับ เป็นการแปะเพื่อให้คนทั่วไปได้รับทราบนะครับ ถ้าโน้ตนั้นแปะให้เพื่อคนใดคนหนึ่งโดยระบุชื่อลงไปเลย ข้อ C นะครับ เขียนว่า computers and monitors switch them off at the end of the day นั่นก็คือไปเขียนโน้ตแปะไว้ให้พนักงานทั้งออฟฟิศทราบนะครับว่าทั้งคอมพิวเตอร์และจอมอนิเตอร์ต่างๆนะครับ เมื่อ หยุดสิ้นสุดงานประจำวันแล้วให้ปิดเสียด้วยนะครับ แปลว่าอย่างนั้น ส่วนตรงนี้เป็นโน้ตนะครับนะก็คือบันทึกให้แก่บุคคลนะครับนะระบุชื่อลงไปคือถึงปีเตอร์นะครับ ไปแปะไว้ที่เคาน์เตอร์ของปีเตอร์อย่างเดียว บอกว่า make sure to return used cartridge to the supply room to refill or recycle จากเจนนี่ แปลว่านะครับปีเตอร์นะครับตลับหมึกที่ใช้แล้วนะครับ อย่าทิ้งให้นำไปไว้ในห้องพัสดุนะครับ เพื่อที่จะนำกลับไปใช้ซ้ำได้อีก นะครับ จากเจนนี่ เป็นโน้ตนะครับ ส่วนข้อ J นะครับ โน้ตไว้ว่า this is your work area help keep it clean ถือว่าเป็น notice นะครับ บอกคนทั่วไปนะครับ ไปแปะไว้ในออฟฟิศหรือในสถานที่โต๊ะทำงานของพนักงานนะครับ นั่นก็คือนี่คือพื้นที่ของคุณนะ กรุณาช่วยกันรักษาความสะอาดด้วย แปลว่าอย่างนั้น นี่คือพื้นที่ทำงานของคุณนะ ต่อไปนะครับ ข้อ D นั่นก็คือ don't waste paper print on both sides นะครับ ถือว่าเป็น notice นะครับ แจ้งให้คนทั่วไปได้ทราบไปวางไว้ในออฟฟิศนะครับ นั่นก็คืออย่าให้เสียกระดาษไปเปล่าๆนะครับ กรุณาใช้กระดาษทั้งสองด้านเลย แปลว่าอย่างนั้น ข้อ E นะครับก็เป็น notice นะครับ แจ้งให้บุคคลทั่วไปทราบนะครับ ไปวางไว้ในห้องพนักงาน ห้องสำหรับพนักงานทั่วๆไปนะครับพนักงานทั้งหมดนะครับ เป็นห้องพักผ่อน staff room ก็คือฟุตบอลนะครับ interested in showing us the office team practice every Wednesdays after work นั่นก็คือถ้าใครต้องการมาเตะฟุตบอลนะครับ สนใจในการเตะฟุตบอลมาร่วมกับเราได้เลยนะครับ ซึ่งเราตั้งเป็นทีมของบริษัทเลยนะครับนะจะเล่นกันทุกๆวันพุธหลังจากเลิกงานแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น notice เหมือนกันนะครับ ก็วางไว้ที่สำนักงานหรือวางไว้ที่โต๊ะประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่งแปลว่า in case of illness นะครับ please inform the reception desk ในกรณีที่คุณเจ็บป่วยนะครับผมให้มาแจ้งที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ได้เลย เหลือ message เดียวนะครับ นั่นก็คือเป็น memo นะครับ memo มีรายละเอียดปลีกย่อยลงไปก็คือถึง all employee นะครับ ถึงลูกจ้างนะครับ employee employer employer นายจ้างนะครับใน employee ลูกจ้าง ถึงลูกจ้างทุกๆคนนะครับ จาก Ken Smith Manager นะครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการนะครับ ชื่อว่า Ken Smith ลงวันที่ สอง เดือน สิบสอง นะครับ subject แปลเนื้อเรื่องนะครับ คือ holiday leave ก็คือไปเที่ยววันหยุดพักร้อนนะครับ หรือวันหยุด holiday แต่ความสั้นๆได้ความหมายว่า you have to get holiday leave plans approved by Mister Smith before giving them to Human Resource แปลว่านะครับคุณต้องวางแผนในการไปพักร้อนนะครับ โดยต้องได้รับการอนุมัติจากผู้จัดการที่ชื่อว่าสมิธก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำส่งฝ่ายบุคคลนะครับ แปลว่าอย่างนั้น จบหน้าที่ แปดสิบ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.